ผู้ชมเรามาที่ปราสาทสังแกนะครับ มาขอเลขโชคลาภปราสาทสังแกนะครับ ที่นี่มันเป็นป่านะครับ เป็นป่าและเป็นปราสาทเก่าแก่นะครับ เป็นปราสาทเก่าแก่ปราสาทสังแกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า มาขอโชคขอลาภเอาธูปมาจุดเอาครั้งแรกนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ เดี๋ยว ทีมงานกำลังจุดนี้เรื่องปราสาทสังแกทุกคนนะ นั่นเป็นปราสาทเล็กๆที่ ผุพัง นะครับ อ่ะไปจุดที่ตายายบอก โอ้เจ้าที่เจ้าทางอย่างนี้มั้ง เอาพี่สวัสดีสวัสดีครับ อ้าว ที่ไหนปราสาทที่ไหนนี่
อันนี้ปราสาทสังแก
สังแก
ครับ
อยู่ที่ไหน
ตรงนี้เป็น บ้านโคกสมบูรณ์หมู่ที่ห้าตำบลสังขะ อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
เคยเข้ามาไหมไม่เคย
เคยเข้ามาแต่ไม่เคยเข้ามา เคยเข้าเฉพาะด้านหน้า
อืม
<laughs> แต่ด้านหลังด้านนี้ยังไม่เคยเข้านี่ครั้งแรก
พอเข้า พอเข้ามานี่จะมาขอเลขบ่เนี่ย
ใช่
โอ้โหทีมงานเรา
เผื่อเผื่อมีเผื่อเผื่อมีโชคมีลาภ
เพื่อมีโชค นะครับครั้งแรกเรามาเรามาขอเลย
เออ
อันนี้เขามีน่าจะเป็นศาลตายายเนาะ
เขาเรียกอะไรเจ้าพ่อ
เจ้าพ่อบ่
อืม อมรน
โอ้ศาลเจ้าพ่ออะไรนะ ศาลเจ้าพ่ออมรน เดี๋ยวขอเดินดูวนปราสาทแล้วเข้ามาดูเลขนะครับคุณผู้ชม ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ นี่ครับปราสาท เก่าแก่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับ โอ้ หรือเราเอาพี่สิริพาเดินโอมนิดหนึ่งไป
อ้อมเนี่ย
โอมสักรอบหนึ่งนะครับบายเป็นไงบ้างไม่กล้าไปคนเดียวนะครับกลัว ต้องมีเพื่อนไปด้วยนะครับ
นี่ปราสาทนี่ก็ น่าอายุจะ เราก็ยังไม่ทราบเนาะเราก็ยังนี่เพิ่งเข้ามา
น่าจะหลายพันปีนะ
หนึ่งน่าจะหลายพันปีก็เริ่มผุพังไปแล้วนะครับ
จนดินจน
อืม
หินศิลาแรงเริ่มจะ
ครับ
กรอบเลยเนาะ
เริ่มผุเริ่มพัง
ครับ
เป็นปราสาทโบราณ
แต่ตรงนี้ยังมีแข็งแข็งแรงอยู่เนาะ
ใช่ใช่ด้านนี้ด้านนี้ก็ยังเห็นเป็น รูปปราสาทอยู่
ประตูเข้าไม่แน่ใจไม่น่าจะมีเนาะ น่าจะผุ
น่าน่าจะน่าจะพังไปแล้วนะครับ
พัง พังไปแล้วนะครับทุกคนประตูเข้า น่าจะพังไปแล้ว
เป็นอีกหนึ่งปราสาทนะครับที่ที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอสังขะ แต่ก็น่าจะผ่านการสำรวจมาแล้วล่ะ
ครับเห็น เห็นจารึกไว้อยู่ว่าเป็นปราสาทสังเกเนาะ
ครับ เป็นปราสาทสังเกต
จารึกไว้ที่ปศ ประตูเข้าน่าจะตรงนี้มั้งเนาะ
ใช่นี่แหละน่าน่าจะเป็น
อืม อ่ะต้นไม้ออกขึ้นบนปราสาทเลยมั้ยเนี่ย ฮะ ใช่ไหม
ใช่ใช่นี่ตัวปราสาท
ต้นไม้ขึ้นบนปราสาทเลย ต้นไม้ต้นอะไรนะพี่สรีสามต้นบ่
นี่ก็ก็เรียกต้นอะไรก็ไม่แน่ใจ
โอ้ต้นอะไรนะคุณผู้ชมนะครับใครรู้จักต้นอะไรนะครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ต้นไม้เกิดขึ้นบนยอดปราสาทเลยนะครับโอ้ แสดงปราสาทนี่นานจน
นานนานนานจนตัวปราสาทก็เริ่มผุเริ่มพังลง
นานมาก เริ่มผุเริ่มพัง ก็ทำไม่ได้อนุรักษ์ไว้ก็น่าจะพังนะ เพราะดูแล้วก็ ทำมาใหม่ก็ยากนะครับทุกคน
บริเวณวัดนี่ก็ร่มรื่นดีเนาะ
ครับเป็นป่าหมดเลยนั่น
เป็นป่า
เป็นสวนเป็นจัดสวนถนน สบายแต่ใครมาถ้ามีปาริวาสกรรมน่าจะสบาย นะ ตัวเลขมายังครับ
ยังครับ
เราตัวเลขกันครับในถ้ามองเห็นด้านนี้จะเห็นตัวปราสาท ค่อนข้างที่จะชัดนะครับ แต่ก็แปลกนะปราสาทขึ้นโชว์ โชว์ เหมือนกับสอง เหมือนกับสองหลังเล็กๆนะทุกคนดูนะ แปลกไหมครับทุกคนดูดูหน่อยครับ นี่ครับปราสาท ประวัติเราไม่รู้นะครับทุกคุณผู้ชมจะว่ากันนะครับ ปราสาทสังเก นะครับเดี๋ยวเรามาดูขอเลขด้วยนะปราสาทสังเกนะครับ เอาเราดูตัวเลขว่าจะได้ตัวไหนนะครับเราลุ้นแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะส่งตัวเลขให้ เอฟ ซี ได้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ปราสาทสังเกที่นี่นะครับ นี่นะครับปราสาทสังเกนะครับ ขึ้นทะเบียนแล้วนะครับผม ดูนะครับจารึก เอานี่มันไม่ได้เลยบ่
ครับไม่ได้ครับไม่ได้เลย
มันดับเลยบ่
ใช่ ศักดิ์สิทธิ์มากครับ ศาลเจ้าพ่ออมรนครับ
ศัก ศักดิ์สิทธิ์มาก
เราไม่ใช่ของเล่นนะครับตัวนี้
มา
เป็นน่าจะเป็นทหารเอกองครักษ์
ใช่
ปราสาทปราสาทแห่งนี้ครับ
ปราสาท ไปจุดธูปแล้ว
ท่านผู้ชม จุด
นี่เอามามาแล้ว
ขอเข้ามาเรียบร้อยเลย
แต่จุดไม่ติดเลยดูทนไม่ได้เลยเลข
ของแท้เลยครับ
ของแท้เลยเรื่องเรื่องเลขปศนี่มีไหม
สองห้าห้าแปดครับ
สองห้าห้าแปด หรือว่าตัวนี้หรือเปล่าอ่ะเราไปดูเลขปศก็ได้
ครับผม อยู่ ในศาลเลยครับ
สองสองห้าห้าแปด
เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยเข้ามาอีกรอบเข้ามา
ครับผม
เอามี
หาพระอาจารย์พระอะไร
ใช่ครับ
ต้องขอขออาจารย์ก่อน
มันของแบบนี้ต้องถึงมือพระอาจารย์ครับ
ใช่ บอกว่า
เรามาเล่นไม่ได้นะครับเรา
เรามาเล่นไม่ได้
เราไม่ได้ล่วงเกินนะครับสาธุสาธุ
อืม
สาธุเรามาขอ
เราเพียงจะมาขอโชคขอลาภ
ใช่เราก็โทร
อืม
นี่ครับ ยังอยู่ครับท่านผู้ชม
ยังจุดไม่ติดลองพี่ดูหน่อยครับทุกคนดูดับติดแล้วดับอ่ะ
อ่ะ ใช่ ติดแล้วดับติดแล้วดับหลายรอบครับ
ไม่น่าเชื่อ อืมติด
ปักก็ไม่ได้ครับ
ปักก็แข็ง
มันก็ไม่ได้
ใช่ครับแข็ง
อืม
ของ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
อ่าโอเคครับคุณผู้ชมนะครับไม่แน่ใจ
ของจริง ไอ้ไอ้ไอ้นี่คือนี่ว่านผัวหลงนี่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 